หนูถาเสียบเอลเสียบเอลแล้วถา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
โอ้ยกี่เลย มันไม่เธอสได้ดีนี่ ไม่ถึงไทยนี่เลยกิน
<laughs>
จน
ถอดกรองคือแกถอดกรอง
อ๋อ นี่มาดู เครื่องมือใหม่อีกแล้วครับทำเครื่องมือตลอดครับ มาทีไรนี่เจอแต่ช่างโชคทำเครื่องมือเลยนะครับ จะเอาให้ครบทุกอย่างเลย
โมแล้วจอโมเด่นจอบ้านอะก็เจดาอ้าวนู่นติดอายุเขาอยู่เขา เจดาน่ะทุ่ม นี่ จอบ้านตั้งอยู่
นี่ครับเราจะ อัดตัวนี้ออกครับ เป็นเกลียว
เอาไว้วันบานทำนะ
เป็นเกลียวครับจะเปลี่ยนมันคลอนครับ
อ๋อหมดเลยเนี่ยหมดเลยหนู
คลอนเปลี่ยนลูกปืนใหม่ เปลี่ยนตุ๊กตาใหม่ ให้ช่างทำ เครื่องมือก่อนครับถอดยาก ถอดยากถอดเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวให้ช่างทำเครื่องมือก่อนนะครับเดี๋ยวไปชม เสียชิดหน่อย เสียชิดได้ดัมใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกว่าไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่
โดนเป่าหูครับ
ยนคันซีเทียมแล้วตอนนี้ได้ของใหม่ทั้งเซ็ตเลย
โดนเป่าหูอยู่ไม่ได้
โอ้โดนช่างโอ๊ตเป่าหูก่อน ฮะช่างโอ๊ต เรียบร้อยเลยโต ดูครับโอ้คัสซีอย่างหนาเลยครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวดูคัสซีแกว่าเป็นของตัวไหนนะครับทำไมมันหนาจังเลย ต้องดูฝั่งโน้นครับ โอ้นี่ที่คลิปที่แล้วนะครับนี่มาถึงร้านแล้วนะครับเจ้าคุณปู่ ได้คัสซี
ซีไทยครับซีไทย
คัสซีไทยบ่ ของบัตบ่ ของบัตใช่ไหม
เพราะว่าทหาร
โอ้นี่เสียชิดบอกว่าของรถทหารครับดูคัสซีใหญ่มากเลยครับ นะ ไม่ต้องซับเลยครับแบบนี้ รถใช้งานมานานมากครับยังทนทรหด ขาดแต่ดำ ดำสู้คัสซีไม่ไหวครับคัสซีหนาเกิน สายเบรกถ้าไม่หนาก็โอ้โหไม่ไหวครับ รถนี่ซื้อมานี่คุ้มมากเลยครับเสี่ยชิด ใช้งานยาวๆเลย เสี่ยซื้อมากี่ปีแล้วนี่
อยู่กับผม
นั่นแหละอยู่กับเสี่ยน่ะ
12แล้ว
โอ้ อยู่
ท้องก่อน3 ปี
นั่นแหละ12 ปีแล้วครับอยู่กับเสี่ยชิด ใช้งานยาวๆไปเลยครับ ตาดีก็ใช้รถยาวๆเลยครับ15 ปีนะครับโอ้ แต่สายเบรกนะครับนี่ที่มาแล้วคัสซีเทียมจะบางหน่อยครับ คัสซีเทียมบางครับนี่ บางแล้วจะมีรูครับพอมีรูทรายพวกทรายอะไรก็เข้าไปได้ครับ ทำให้เกิดสนิม ทำให้ มันบิดตัวได้นะครับเล่นตัวได้ก็ทำให้ขาดให้หักนะครับนี่ หักเบิดเลย เนี่ยทำใหม่แล้วก็ สวยเลยทีนี้ บึกบึนครับคันนี้ ชอบมาก คัสซีรถทหารนะครับ นี่ เตรียมพร้อมครับช่างโชค ช่างโชคก็ต้องทำเครื่องมือด่วนนะครับ เพราะ ลูกค้าโทรมาแล้วครับนายหน้าโทรมาแล้วพรุ่งนี้ต้องได้เกี่ยวครับ เลยช่างทำเครื่องมือด่วนเลยครับ เครื่องมือนี่ช่างเพิ่งเริ่มทำนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับ เครื่องมือถอดกรองของช่างโชคนะครับ ไม่รู้กรองอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ครับ ใครเคยเห็นบ้างนะครับถอดกรองก็เป็นโซ่เล็กๆนะครับแต่นี่เรามาดัดแปลงเอาโซ่ใหญ่มาดัดแปลงนะครับ
ตัดเยอะเรียกดิ
จะหนียังลงมือแต่นั้น
จับเลย
จับอยู่เลย ฮะอยู่เลยจะเด้งลงมือลวกมือ กินเลยบอก จับเรื่องเดียว
<laughs> แผนกจับครับ แผนกจับนี่ไวมากเลย โอ้ชุบน้ำมันครับ ชุบน้ำมันเครื่องครับ ช่างโอ๊ตก็เตรียมพร้อมแล้ว
น้ำมันเครื่อง
ลูกบอน้ำมัน
ไหม ลูกค้าโทรมาปะยางโอ้ยอะไรไปเลย
เลยพี่
ปะยาง
ไปไหนนะ
ด่วน
เฮ้ยรถเก่งบาน
เทหน่วย
วีโม
เยอะ
อุ้ย
ครับ
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว ยังไม่ออกแจ๋วก่อนแล้วครับ <laughs> ยกนิ้วให้แล้วครับยังไม่ออกเลยยกนิ้วให้แล้ว
โอนไว้ โอนตุ้ยเลยเกีย
นี่ขนมลังลอยเลยนะ
เครื่องโฮนตุ้ยนะพี่
ตันครึ่งตันครึ่ง ตันครึ่ง
เก็ตบอกแยกได้
ต้องใช้แก๊สไหม เพราะมันติดสี
นี่เบอร์ไหมเบอร์ไหม
แม่น่ะติดสีนะ
รุ่นแค่รุ่นปั้นเก็บเลย
แค่นอดาตีร้อยแค่นอดาได้เวงเวงได้ดิไม่อ้อยยืนดืดดืดมัน ถ้ามันโยกมันก็เหมือนสปริงอะไรมันก็ไม่ออก จะ งานด่วนครับโอ้โหรถไม่แรงแน่นอนครับพรุ่งนี้ปั๊มยังไม่ได้ทำเลยครับ ภาวนาไปแล้วครับ
ปั๊มตะคริมเลยปั๊ม ไอ้เครื่องในกินเนี่ยเครื่องในเราขึ้นมายางเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตรงนี้มันจะกลับมา เอาจะพอ
เอ้ย
แจ๋วแจ๋ว
โอ้ นี่
ไว้ถอดกรอง
ไว้ทอดกรงสงสัยกรงโอ้ กรงรถอะไรเนาะทำไมมัน้ใหญ่ขนาดนี้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ ย
ว่าเธอว่าจะปีนเราเล่นรู้ยากเลย
โอ้ยมัน
แจ๋ว
เดินไปไอ้งานเดินงานเดิน
มันไม่มีใครช่วยกดเนาะ
งานเดินเดินไปเดินมา
โอ้ แบตเหลือ 15% แล้วโอ้สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วแบตหมดพอดี
เดินติดทางงานเดินดิน
อันนั้นมันติดสีอยู่
อืม
โอ้ย
โว้
เอ้ย
สักธุรกิจเลย
ช่างโอ๊ตชอบอยู่แล้วครับไอเรื่องมีบาดแผลนี่ชอบ <laughs>
เยอะมาชุบบอลมัน
เย้
เอ๊ะ
เย้ ระวังมือนะครับช่างโอ๊ต
โซ่ตุ้ยเนี่ยปี้บอก
ช่างโอ๊ตบอกว่าโซ่เล็กไปครับ ไม่ถนัด
บันโตมือเต้น
เออ โอ้ สุดจัด สุดจัด อ่ะ ต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม โอ้ 10 นาทีแล้ว จะยาวไป ต่อกันอีกคลิปสองครับ